ครับท่านผู้ฟังตี้เคารพครับ เอาละครับ ตะกี้ผมอู้กำว่า <laughs> ปากบืนปากอะหยังหมู่นั้นเนาะ ปากเปียกปากแฉะอะหยังตะอี้ตะกี้นั่นนะครับ ว่าถ้าว่าผมบ่ลืม ผมจะมาอู้เรื่องหมูอี้นะ ว่าอันนี้บ่ฮู้ว่าผมอู้สักกี่ครั้งแล้วเนาะ บางทีนี่นะ เฮาทำดีบ่ได้ดีก็อย่าเพิ่งน้อยใจ๋ ทำดีได้ดีมีตี้ไหน ทำชั่วได้ดีมีถมไปอี้นะ เฮาก็บ่ต้องเอากำนี้มากึ๊ด มันเป๋นทุภาษิตเนาะ <laughs> เปิ้นว่าทุภาษิต ป้อแม่ปี้น้องจ๋ำได้เนาะ บ่ใจ้สุภาษิตเน่อ ป้อแม่ปี้น้องเน่อ เปิ้นว่าทุภาษิต ภาษิตตี้บ่ดีอี้นะครับ นั่นเป๋นกำตี้บ่ดีอี้เนาะ เอาอู้ง่ายๆ เป๋นกำเมืองว่ากำบ่ดี ทุนี่บ่ดี ภาษิตนี่กำอู้อี้เนาะ <laughs> กำอู้ตี้บ่ดีอี้นะครับ ก็นั่นแหละครับ เฮานี่บางครั้งบางทีเนี่ย ทำความดีเนี่ย มันจะตอบสนองหื้อกับเฮาเนี่ย มันก็บางครั้งก็หันตันหูตันต๋าอยู่ บางครั้งมันก็บ่หันตันหูตันต๋านะครับ แล้วแต่โชควาสนาของใผของมัน เพราะว่ากิ่วภูกิ่วดอยเฮาผ่อหัน แต่กิ่วของวาสนาของคนเนี่ยเฮาบ่หัน มันจะใหญ่จะน้อยนะเฮาบ่หันกั๋น เฮาแต่หันแต่ภายนอกนะอันนะ ว่ามันใหญ่มันน้อยอย่างใดพ่อง ในลักษณะภูมิฐานอย่างใดพ่อง มั่งมีอย่างใดพ่องอี้นะครับ โอ้ บางทีโจ๋รผู้ดีเนาะ แต่งตั๋วผูกเนคไทเหียอย่างดีเนาะ เป๋นขี้ลักขี้จกอะหยัง เป๋นมือปืนมืออะหยังบ่ฮู้ เป๋นคนตี้มิจฉาชีพ แม้แต่จะผูกไทใส่เกิบอย่างดีอี้นะครับ ใบหน้าก็รูปหล่อสวยงาม บ่ว่าแม่ญิงป้อจายนะครับ เพราะคนพวกนี้มีร่างกายดี แต่งตั๋วดี แต่ภายในนั้นมันบ่ดีครับ จิตใจ๋บ่ดี จิตใจ๋โหดเหี้ยม จิตใจ๋ตี้บ่เป๋นธรรม จิตใจ๋ขี้ลักขี้จก <laughs> จิตใจ๋ตี้คดโกงจาวบ้านจาวช่อง กิ๋นประเทศชาติ กิ๋นบ้านกิ๋นเมือง นี่เนาะ ในลักษณะนี้เป๋นต้นนะครับ เพราะว่าคนเฮานี้ผ่อหน้า ผ่อในบ่หัน ผ่อในจิตใจ๋บ่หัน ผ่อหน้านั้นหันอยู่ ฮู้จักกั๋นอยู่เนาะ แต่เฮาบ่ฮู้จักใจ๋กั๋น ก็เปรียบเทียบเหมือนหมูกับหมาเนาะ ตี้อู้มาจัดเมินนี่นะ <laughs> อู้มาจาดเมินเนี่ยเปรียบเทียบหมูกับหมา หมูได้กิ๋นแกบเนาะ หมามันได้กิ๋นข้าว เพราะว่าเมื่อก่อนนี่พระเจ้าอู้ไปอั้นน่ะนะครับ บ่ต้องไปเก็บใส่ใจ๋มันหยังนัก แต่เพียงแต่ว่าเอามาอู้ เก็บมาอู้กั๋น อาจจะเป๋นได้เป๋นกำตี้คติสอนใจ๋ก็ได้เนาะ เฮาก็บ่แน่บ่นอนบ่ เฮาก็เก็บมาอู้กั๋นจาอั้นน่ะ เพราะว่าหมากับหมูเนี่ย สองตั๋วเนี่ย <laughs> นะ พระเจ้าหื้อไปเยียะนา หมูนี่ก็เอาปากอะขุดอะกั๋นเนาะ ขุด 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 ปะ ขุดจ๋นปากบืนพื้อจื้อไว้โลด <laughs> เลี้ยงหมูตั๋วเดียวปากบืนพื้อจื้อนะ เอาปากน่ะ ขุด ขุด ขุดดินจ๋นบืนพื้อจื้อ โอ้ เสร็จเรียบร้อยแล้ว หมาก็บ่เยียะหยัง หมาก็ผ่อบ่ดายอะนะ เสร็จแล้วหมูเสร็จ ทำงานเสร็จ ไถนาเยียะนาปากจ๋นปอบืนพื้อจื้ออะเนาะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว หมาก็เข้ามาทีหลัง หมาก็ย่องย่องย่องเข้ามาย่ำไปหมดอะ แถวดินหมูไถนั่นนะ <laughs> บ่ใจ้คันไถเนาะ อันนี้หมูไถเนาะ หมูคุ หมูทุ หมูกุน หมูไถนั่นนะ หมาไปย่ำหมด ทีนี้พระเจ้าก็มาผ่อ มาผ่อว่า เออ หมูกับหมาเนี่ยทำงานอย่างใดพ่อง ไอ้หนอ เอ มันเป๋นจาใดอะ มีแต่ฮวยหมา หมูมันบ่เยียะก๋านเยียะงานหยังโลเนี่ย มันขี้คร้าน เอาอย่างงี้ หมูเนี่ยกิ๋นแกบเหีย หมานี่กิ๋นข้าวเหีย เอี้ยนะครับ อันนี้เป๋นเรื่องตี้มาเนาะ เฮาจะไปติติงพระเจ้า เฮาก็ติติงได้ลูเนาะ ติติงบ่ได้อะ พระเจ้าอาจจะบ่ฮู้ก็ได้อะเนาะ <laughs> อันนี้เปิ้นตั้งเรื่องขึ้นมาอย่างอั้นบ่ดายเนาะ เปิ้นตั้งเรื่องขึ้นมาว่าเปรียบเทียบกั๋น ถ้าเฮาจะเปรียบเทียบตังโลกธรรมในทุกวันเนี้ย เฮาทุกวันเนี้ย บางทีบางคนเนี่ยทำดีนัก ทำดี บ่ว่าตุ๊เจ้าพระเถรองค์เณร บ่ว่าจาวบ้านจาวช่องคฤหัสถ์เฮาเนาะ ทำดีมาตลอด แต่คนอื่นเปิ้นบ่หันดี คนอื่นเปิ้นบ่หันความสำคัญหยัง เปิ้นบ่หันความสำคัญในก๋านตี้เฮาประพฤติปฏิบัติ ตี้ได้สร้างสา ตี้ได้จ้วยก๋านจ้วยงาน ตี้ได้สร้างสังคมอะหยังตี้เป๋นประโยชน์สาธารณะอะหยัง เปิ้นบ่ได้กึ๊ด เปิ้นบ่ได้หัน เปิ้นบ่ได้ผ่อ เปิ้นเอาเหมือนกับเปรียบเทียบบางทีก็หมูกับหมาเนาะ บางทีเปิ้นก็ฮู้ก็หันอยู่ เอาต๋าไปนา เอาหูไปไร่ เอาต๋าไปนา <laughs> อย่างประเภทเนี้ยนะครับ เอาหูไปนา เอาต๋าไปไร่นั่นนะครับ เอาอย่างอั้นน่ะ บางทีก็เข้าข้างกับพวกกับพ้องไปเหีย นี่นะครับ คนตี้บ่มีพวก บ่มีพ้อง บ่มีเจ้า บ่มีนายคุ้มครองอยู่ ก็เหมือนหมาตั๋วนึ่ง เหมือนหมูตั๋วนึ่งตี้มันได้กิ๋นแกบเนาะ <laughs> มันได้กิ๋นแกบ ด้วยเหตุนี้แหละครับ ท่านผู้ฟังที่เคารพ เฮาต้องมีจิตใจ๋ ต้องมีคุณธรรมกั๋นพ่องเนาะ เฮาจะประกอบอาชีพ สัมมาอาชีพอะหยังของเฮาก็เหมือนกั๋น เฮาจะเยียะก๋านเยียะงานของเฮาก็เหมือนกั๋น ก็ควรจะมีจิตใจ๋อันเป๋นธรรม ตี้เป๋นธรรมะ ควรจะสนับสนุนผู้ตี้สร้างความดี บ่สนับสนุนตี้คนบ่ประพฤติดี ทำความเดือดร้อนหื้อกับคนอื่นเนาะ ก็ป้อแม่ปี้น้องตี้ฮับฟังรายก๋านเสียงวัฒนธรรมนี้อยู่ ก็ขอบคุณจะนัก ตี้ฟังรายก๋านนี้อยู่ ก็เป๋นก๋านสนับสนุนเสียงวัฒนธรรมล้านนา เป๋นก๋านสนับสนุนคนเมือง เป๋นสนับสนุนหื้อเกิดหื้อมียังวัฒนธรรมล้านนาของเฮาอยู่นะครับ กำใดตี้มันเป๋นดี กำใดตี้มันควรเก็บไว้ กำใดตี้ควรเอาขว้าง กำใดตี้เฮาเก็บเอาไปสอนลูกสอนหลานต่อไป กำนั้นก็เก็บไปเต๊อะครับต้านเนาะ เก็บไปเต๊อะ มันบ่ผิด มันบ่เป๋นหยัง เฮาก็เก็บเอาไปใจ๊ไปอู้ไปจ๋ากั๋นต่อไปเนาะ ในช่วงนี้ก็อยากจะหื้อต้านฟังเพลงเมืองแถมสักสองเพลงเนาะ เอามาคั่นรายก๋าน ก็เดี๋ยวก้อยอู้ก้อยจ๋ากั๋นเนาะ ก็มีเพลงบ่าวขี้คร้าน เพลงนึ่ง แล้วก็มีผีปู่ย่าแค้น เพลงนึ่ง <laughs> มาอู้มาฟังกำว่าผีปู่ย่าแค้นเนี่ยนะ หนแล้วผมมาอู้เถิงว่าจื้อต่างๆ เนาะ วันเสาร์นะ ป้อแม่ปี้น้องฟังได้ฟังก่อครับ อู้เถิงว่าผีปู่ย่า ผีย่าหม้อนึ่งอะหยัง <laughs> ประเภทนี้ผีย่าหม้อนึ่งเนาะ อันนี้ผีปู่ย่าเนาะ ผีย่าหม้อนึ่ง ตี้งกงักงกงัก เอาตั้งจื้อคนนั้น ตั้งจื้อคนนี้ ชอบใจ๋ก็งกงักงกงักเองนะครับ โอ้ เต้นเต้นหงหงเองนะ เมื่อเดียวนี้ก็ผีปู่ย่าแค้นเหมาะ ด้วยเหตุใดบ่ฮู้ ต้านฟังเอากั๋นแล้วกั๋นเนาะ ทั้งสองผลงานเพลง เจิญต้านฮับฟังทั้งสองผลงานเพลงครับ
ฮักอ้ายเต๊อะ อ้ายคนฮู้ก๋าน ถ้าน้องจะแต่งงาน ต้องเอาคนอย่างอ้าย เปิ้นเล่าลือกั๋น บ้านเหนือบ้านใต้ น้องบ่เจื้ออ้าย ลองเอาหมอนมาจ๋ำ หลับ 6 โมงเจ๊า ตื่นเอาบ่าย 3 บ่เจื้อคนงาม ไปถามแม่ของอ้าย ก๋านมีตังใด อ้ายบ่ไปตังนั้น เอาอ้ายเต๊อะ อ้ายจ้างเยียะก๋าน จะโบ๊ะเสาจาน แป๋งหลัวนึ่งข้าว ไปอยู่บ้านป้อเมีย อ้ายจะลุกเจ๊าเจ๊า จะ ลุกกินข้าว8 โมง 9 โมง กินข้าวง่ายแล้วได้บุรีกับกงสบายเอาธงไปเสาะยิงนกคุมบ่ทากลัวซุ่มถ้าได้เป็นผัวแล้ว ไอ้คนเลี้ยงง่ายเรื่องกับข้าวกับป่า สายอคันนาไอ้ก็กินได้ ลาบงัวลาบควายตึงบ่เว้นบ่ไว้มีกาหน่อไม้กินบ่ได้เจ็บแอว ถ้าได้เป็นผัวรับรองว่าแจวรูปร่างห่างแอวเขาถึงยกคือมีน้ำระบือว่าบายหมอนกา เอาอายเตออาจางยาการ จะโบะเสาจานแป่งหลัวนึ่งเขา ไปอยู่บ้านพ่อเมียอายจะลุกเจ้าเจ้าจะลุกกินข้าว8 โมง 9 โมง กินข้าวง่ายแล้วได้บุรีกับกงสบายเอาธงไปเสาะยิงนกคุมบ่ทากลัวซุ่มถ้าได้เป็นผัวแล้ว ไอ้คนเลี้ยงง่ายเรื่องกับข้าวกับป่า สายอคันนาไอ้ก็กินได้ ลาบงัวลาบควายตึงบ่เว้นบ่ไว้มีกาหน่อไม้กินบ่ได้เจ็บแอว ถ้าได้เป็นผัวรับรองว่าแจวรูปร่างห่างแอวเขาถึงยกคือมีน้ำระบือว่าบายหมอนกา
เจนดึกดำบานโบราณนานมาเรื่องคือเรื่องจาเปิ้นว่ามีจริงผีทรงผีสิงเฮียนหานเก่งกล้าผีโดงผีป่าผี ปู่ย่าเจ้านาย
บัดเดี๋ยวเดี๋ยวนี้ ไว้โลหา จันยาลงมา มีอย่างเล่นน้อย <laughs> ป่อสูบ่ได้มาเนอะมาบ่ได้แล้ว อายุ500ปลายแล้วไผมีหยังว่ามา
ไหว้สาแม่ย่าเจ้า
แม่ย่าเจ้า
เจิญแม่ย่าลงมาดูแลฮักษาลูกแป้งลูกเหล้าให้อยู่ดีมีสุขนะกะเจ้า
แชมแชมแชม งั้นขอแม่ย่าหมุนเหล้าสักแก้วเราบ่ะ
แต่แล้วเขาก็ส้มบักจะลุเอา งั้นขอแม่ย่าหมูเหล้าให้สักแก้วเด้อ
ไอ้ ของผมแถมแก้วเต็มๆนะครับ
เอ๊ะมันอย่างมายุ่งแต่ปูขี้เราหลวงสองคนนี่เนาะ
มาเอาดาบมาให้กำโลแม่ย่าจะฟ้อนดาบสักกำมา
อ๋อแม่ย่า
มาเอามา โอ้
โอ้โหไปแกว่งดาบมาอย่างตั้งนี้ไงเนาะ
หัว
ว้า
โอ้
เอาละ
ไม่
เอาละ
เอาละใจตกหอปุ่นนะ ไม่ละ
ถ้าหากป้อใจ คนใดนั่งไกลจับมือจับไม้สาวน้อยนารีตามประเพณีเสียผีแม่นมันถ้าบ่อย่างอันจะผิดประเพณี
เอ้ย มีอะหยังถามมาเล่นหน่อย
ขอแม่ย่าดูแลลูกบ่าวหลานสาวเฮาแต๊ะแต๊ะจะไปฮือเขาออกนอกลู่นอกตาง
โอ้ยละอ่อนมาเดียวอย่าดูแลเขาบัดได้นะ
มันเป็นได้ดูแลมันได้บางทีเมื่อก่อนนี่บ่าวสาวจับมือถือแขนกันนี่ผิดผีแล้วไปเดียวเหรอยุบกันไปเรื่อยมันยังบ่ผิดแม่ย่า
โอ้ผีแม่ย่ามาเดียวมาแค่ละหลวมไปละ
แต่ก่อนนี่หาได้กะเขากำมือถือแขนกันบนบ้านนี้อันบัดเดียวนี่กะเขากำมือถือแขนกันในหัวในเวียงปุ้นอย่าบะฮับทราบ
ก็ยังบัดไปตัวพ่อเขาเวียงปูน
โอ้ยไปบัดตานเขาขี่รถเครื่อง
ไอ้ถ้าอย่างนั้นเขาก็เก็บสตางค์กันดาวรถเครื่องไม่ใช่หานะจ๊ะ
โอ้ยอย่าขี่บอดจ้าง
ผมจะสอนนะ
โอ้บับไปบับไปกลัวไฟมับมับเม็บเม็บมัน
ก่อนโอ้อย่างเอกับบัทักชิดบักขังเนาะ
ฮะว่าอย่างก็ปูใจไอ้แซมดูถูกย่าบ่ย่าจะสั่งสอนสู่เอาสู่รับบัดตื่น
มันถึงเสื่อมไปแล้วนะ
ถ้าเฮาใส่ผีแต่งงานกั๋นได้ เอาเป๋นลูกใป๊ ลูกเขยลูกจาย ถ้าใผคนใดทำร้ายกลั่นแกล้ง ผีปู่ย่าแค้นจะต้องเจอดี
โห โห แม่ย่า ผ่อปู่ใจ๋กับไอ้แซมเหรอ ลิ้วเหล้าแม่ย่าฮะ เหล้าขันตั้งกำเดียวฮู้เรื่องแน่
เออ ปล่อยเขา ปล่อยเขา กิ๋นเข้าไป กำเดียวเขาจะฮู้สึก
คนน้อยบ่ มันเมาบ่ ไหนๆ ก็กิ๋นได้อยู่เนาะ
โอ้โห
ไอ้แซม
ปากเขา ลุงใจ๋ ลุงใจ๋ ปากเขา
มนุษย์ตังหลาย ผ่อเอาเป๋นตั๋วอย่างไว้เน่อ บ่เจื้อบ่ดีลบหลู่ เป๋นง่อยไปตึงสองแล้วบ่
จ๋ำบอกกำนี้
ได้เวลาเข็มนาฬิกากำหนด จำใจงดเสียงเพลงบรรเลงเสียง หมดเวลา จำต้องลาน้อง
ครับ ป้อแม่ปี้น้องตี้เคารพครับ ก็ได้เวลาตี้เฮาจะได้ล่ำลากั๋นวันนี้แล้วนะครับ ไว้อู้กั๋นไว้เพียงเต้าอี้เนาะ มอกหอมปากหอมคอกั๋น มอกหายความกึ๊ดเติงหากั๋นเนาะ อู้จ๋าอาจจะบ่คล่องบ่ควร หรือว่ากำอู้บ่ดี ก็ขอสุมาอภัยกับป้อแม่ปี้น้องตี้เคารพรักทุกๆ คนนะครับ เอาละครับ วันนี้จ๋ำเป๋นต้องลาท่านผู้ฟัง วันหน้าเฮาก้อยมาปะกั๋น ต้องลาท่านผู้ฟังไปก่อนนะครับ ก่อนจะจากไปก็ขออวยปอนหื้อท่านมีความสุขตุ๊กใดบ่มี สุขสบายดีเหมือนกั๋นทั่วหน้า หื้อมีวรรณะผิวพรรณผ่องจ้า ตุ๊กข์ไร้โรคาหลีกเว้น ผองภัยใดๆ อย่าได้ขาบเก๊น หื้อไก๋แสนเส้นปันวา มีสุขเตี้ยงเต๊าตีฆายุกา อุปัทวาอย่าได้มาใก้ สวัสดีครับ